อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Return to Castle Wolfenstein นะครับ เอาละตอนนี้
Oh,
ก็เหมือนเหมือนว่าเรา
it's freezing out here. Yeah, it's going to be even colder than last night.
กำลังอยู่ที่
I hope we get some new blankets soon.
หมู่บ้านนะ ที่มี พวกทหารทหารนา
I just hope we get some hot water soon.
ซีนะเต็มไปหมดเลยนะ
I haven't bathed in over two weeks. <laughs> Yeah, yeah, I know, I know.
อันนี้ก็จะ อยู่ในช่วงฤดูหนาวด้วยมั้งเนี่ยหิมะตกนะครับ
<laughs>
เอาละตอนนี้เราก็พบกับเคสเลอร์นะนะแล้วเดี๋ยวเคสเลอร์ก็จะพาเราไปอีกไปอีกที่หนึ่งนะ
Such as it is, this is my house. If you go down these stairs, there's a back entrance to the cafe.
โอเคอันนี้ก็จะเป็นบ้านของเคสเลอร์นะ เอาละเดี๋ยวก่อนอื่น เอาละ mission ที่สองครับที่ที่ชื่อว่า Dark Secret นะ ก็คือความลับอันดำมืดนั่นเองนะ part แรกก็คือ part หนึ่งนะ Village ก็คือหมู่บ้านนะครับ ในส่วนของ ภารกิจหลักในด่านนี้นะนะครับ ก็คือให้ ให้เราแทรกซึมเข้าไปในหมู่บ้านนะ แล้วก็ค้นหาสถานที่ขุดค้นทางโบราณคดี ของหน่วย เอส เอส Paranormal Division นั่นเองนะ ทีนี้ในรายละเอียดนะครับ มันก็จะมี ก็จะมีเนี่ยครับนี่นะเอคาวิลิกัสนะครับ สมาชิกของไคซอร์เซอร์เคิลนะ มันเขาก็จะมีของสำคัญนะที่ จำเป็นต้องใช้นะ มา มาให้เรานั่นเองนะ ซึ่งยังไม่รู้มันเป็นอะไรนะ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูอีกทีหนึ่ง <coughs> เอาละ เราได้ปืนทอมสันมานะครับ นี่นะไป โอเคกินอาหารมื้อเช้านะ อาหารร้อนนะครับ โอเคได้กล้องมานะ แล้วก็เราได้เอ่อ Mauser Rifle ที่ติด กล้องนะ ติด scope นั่นเองนะ ไว้สำหรับอ่ะเล็งยิงนะครับ อะไร
I regret that I cannot accompany you any further in my condition. You must hurry. Helga's team has an excavation site at the graveyard at the end of town. The entrance to the crypt is there. Good luck.
ดูเหมือนว่าทีมของไอเฮลกาวอนบูโรนะครับ ก็ได้เข้าไปยังสถานที่ขุดค้นแถวสุสานบริเวณบริเวณท้ายเมืองนะ โดยทางเข้าก็จะอยู่ที่นั่นที่นั่นนะ โอเค
Shut your filthy hole, you slovenly swine.
โอ้ยดื่มเหล้าเมาเลยครับ นี่เนี่ยเสียบเลย <laughs> ตุยครับ พระเอกเราชอบกินถั่วดำ อีกแล้วนะ เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า
Some very strange goings on up there last night, eh?
เพลง ที่เราได้ยินมันน่าจะเป็นเป็นเพลง
I wouldn't know. Things are definitely getting more and more out of control.
ประจำประจำชาติไหนไม่รู้นาซีหรือ เยอรมัน เนี่ยแหละ
Hmm, you don't say. Another casualty on the research team, I'm told. Is that a fact?
ได้ยินเพลงนี้แล้วก็ แบบ
And the three replacements reported in just this morning.
เฮลไฮด รอ
Did they really? Well, imagine that. According to Otto, one of them is a special assistant to the Reichsfuhrer S S himself.
เหมือนเขาคุยอะไรกัน ไม่ผมไม่ทราบนะมันไม่มีซับไตเติลเลยนะ
According to Otto, eh? Well, Otto always did talk too much for his own good.
อะไรเกี่ยว กับออตโต้ เนี่ยแหละ จากคำบอกเล่าที่เขาบอก บอกบอก
If you ask me, they really are onto something now.
มานะ ทหารอีกคนหนึ่งมาอีกแล้ว
Ah, but I didn't ask you, Lieutenant. I suggest we change the subject to something less controversial. As you wish, Herr Hauptmann. But you must have heard what happened to Eric. Truthfully, Lieutenant, I hear very little, and remember even less. Yeah, yeah, yeah.
เสียบ <laughs> จึกจึก เสียบ ตุ๋ยตุ๋ยนี่เนี่ยตุ๋ย <laughs> เรียบร้อยครับ หมันไส้ <laughs> ถีบเลย หมันไส้เกลียดเพลงมึงมากเลยร้องอะไรนักหนาก็ไม่รู้ สาวๆโอ้ยมีทำอาหารเช้าไว้ด้วยนะแต่พอดีเต็มนะ อ่า โอเคเดี๋ยวให้เราหยิบเก้าอี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ อ่ะวางไว้ตรงนี้ กดกดเอี้ยวตัวไม่ทัน โอเคเดี๋ยวเช็คดูก่อน จะมีระเบิดเกนมีระเบิดระเบิดเกเนตนะครับเป็นระเบิดมือ อันนี้ไม่มีอะไรนะ มาออกมา มา มาเยอะจริงเลย หมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วล่ะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคอ่าฮอตมีล <coughs> มาเอาอาหารมา โอเคเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างเลยนะ นี่มีอะไรเปล่า เป็นทางขึ้นไปนะ เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะครับ เอ๊ะไม่มีใครนะ อ่าศัตรู เสียงเยอะ
Marching, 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 always marching.
ไม่เห็นยังไม่เห็น โอเค อันนี้เป็นกระสุน เจ็ดจุดเก้าสอง นะ หมดหรือยัง
Wait, don't shoot! Come inside.
อ๋ออันนี้ น่าจะเป็นข่าวนะ เราจะเจอแล้ว
I have something for you.
อ๋อเขาจะมีของสำคัญให้มาให้เรานะ
Our British friends thought you might be able to use this, a silenced Sten submachine gun. It uses the same nine millimeter ammunition as the M P forty.
โอเคมันเป็นอาวุธอาวุธนั่นเองนะ เอาละ แล้วก็เก็บ อ่าเก็บเสื้อเกราะนะ
You must go now. If the guards find you here with me, we'll both be shot.
โอเคเดี๋ยวเราต้องออกไปจากที่นี่นะเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนโดนยิงนะครับ เอาละเออปืนสเตนนะครับบรรจุกระสุนได้ สามสิบสอง นัดนะ ใช้กระสุนขนาด เก้า มิลลิเมตรคล้ายๆเหมือนกับ ปืน เอ็ม พี สี่สิบ นะ แล้วก็มันเป็นปืนที่ สามารถติดเก็บเสียงได้ด้วยนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันยิงแล้วมันจะมีความร้อนด้วยนะ เพราะฉะนั้นในปืนนี้มันเหมาะสำหรับการ เน้นลอบเร้นมากกว่าที่จะประจันหน้าใส่ศัตรูนะ อ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไปกันต่อนะครับ นี่ล็อกนี่ล็อกนะ โอเคเดี๋ยวเรา มุดท่อทางด้านนี้นะ เดี๋ยวเราลอบเลนเข้าไปก่อน
Please don't hurt me. I know nothing.
เปล่าเปล่าเปล่ามาเก็บเก็บน้ำชาเฉยๆไม่มีอะไร โอเคไป ออกไปจากที่นี่ดีกว่าเดี๋ยว
What was that?
แย่ละ โอเคเก็บครับเก็บเงียบ เดี๋ยวไปดูตรงด้านนี้กันก่อนนะว่ามีอะไรหรือเปล่า
What do you know? They actually found it.
Unbelievable. I would have sworn the whole thing was make-believe.
I guess the crazy old witch was right after all.
Well, she knew where to dig, I'll give her that.
You suppose she's right about the rest of it?
The rest of what?
Well, you, you know. Uh...
What, resurrecting the dead? Oh, come on. What do you take me for, a schoolboy?
เหมือนพูดถึงเกี่ยวกับในการปลุกชีพคนตายนะ
Willie, come and see here.
Jawohl, Herr Hauptmann.
เก็บให้หมดเก็บให้หมด อ่าเก็บให้หมด <laughs> เรียบร้อย อ๋อเราได้ปืนลูเกอร์ติดเก็บเสียงด้วยนะ หมันไส้ <laughs> กูไม่อยากฟังเว้ยเพลงของมึง นี่เนี่ยตีฮิตเลอร์เลยครับแล้วก็ เก็บกระสุนเก็บปืนอะไรเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น มีช่องมีไอเทมลับอยู่ด้วยนะ ก็คงจะเป็นขุมทรัพย์นั่นเองนะ โอ้ยทองทองโอ้ยทองทอง ทองกูรวยแล้วกูรวย ปล้นทองมา เรื่องนี้ทางการไม่รู้ครับ กูรวยแล้ว อ๋อ นะ โอเคตรงนี้ ในหน้าต่างนี่เหมือนเหมือนจะมีอะไรนะเดี๋ยว หาทางก่อน เอวตัวแป๊บนึงเอวตัวเอวตัว โอเค เดี๋ยวเรา ขึ้นไปด้านบนนะครับไต่ โอเคตอนนี้ยังไม่รู้นะ เอาละเรียบร้อยไปหนึ่ง มีกระเป๋าพยาบาลอยู่ตรงนี้ด้วยนะ อุ้ย โอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ แหมเกือบตก อีกคนหนึ่งหายไปไหนวะ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน อ่ะเรียบร้อย ไอ้นาฮิตเลอร์นี่แน่ <laughs> จีบเลย หมันไส้ครับ ฆ่าพวกมันฆ่าพวกยิวนะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะลงไปด้านล่างนะครับไป โอเคทางสะดวกแล้ว ล็อกไปไม่ได้นะ เดี๋ยวเรากลับไปทางเก่าแล้วกัน อ๋อ อ๋อเก็บเงียบครับ เอ๊ะตรงนี้มีอะไร มีกระสุน มีเกาะมีเกาะหมวกมีพยาบาลนะ เดี๋ยวปะเดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะ
That was bad business back there.
Yeah, I agree. Terrible.
It was for our own men, our own men we sealed in with those, those things.
I know, I was there. But what else could we do? It was an order. An order from Helga, no less.
Yeah, of course, an order.
We had to seal off the crypt. There was no time left.
Those screams, those horrible screams.
ดูเหมือนว่าเขา พูดถึงเกี่ยวกับเสียง
Did you hear them?
กรีด
I can hear them still.
เสียงกรีดร้องนะ
I don't think I'll ever stop hearing them.
เรื่องอะไรก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ
Yeah, I agree. Terrible.
I need a drink.
มัน น่าจะพูดถึงเกี่ยวกับเสียงกรีดร้องอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละน่าจะแถว เจ็ดหกหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวเรา เก็บเงียบครับ อะไรวะ ยิงโดนหัวปะวะ โอเคไปไปกันต่อ มาเข้ามา โอ้ไม่โดนวะ โอเค น่าจะเคลียร์หมดแล้ว ด้านหลังก็จะเป็นปืนระเบิดไดนาไมต์นะ โอ้โห มีอยู่สองก้อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะ โอเค เรียบร้อยนะครับ อ่ะโอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ พบกันใหม่คลิปคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ